ครับ นะครับปึ๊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 บสอยครับ ลูกค้าสี่ท่านนะครับวันนี้ เวลาเก้านาฬิกานะครับ วันนี้ เรามาเจอฝูงสละอีกแล้วครับ วันนี้มีกระมงเยอะด้วยตัวไซส์สวยด้วย ครับเช้านี้แล้วนะครับ รอดูนะครับ หนึ่งสองสามปัก วันนี้ลมแรงนะครับ ปัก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 อ้ำ ครับเชื้อเต็มจอครับ โดนแล้วครับตัวท้ายท้ายเรือโดนแล้วครับ โอ้ หลุดไปแล้วครับ อยู่ครับ ปลาวิ่งสวนน้ำหรือเปล่าครับระวังหลุดนะครับนั่นไงครับสวนน้ำจริงๆครับนั่นน่ะ นั่นน่ะ นะครับนะครับ อันน่ะ ครับครับวิ่ง ไปครับ ครับ โดดอีกไหมโดดอีกไหม ฟึงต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 ึง เวียงมาเวียงมานั่นน่ะ ตบเด็กครับวันนี้ตบเด็ก อุ้ย นี่นะครับ สละสละ สองอยู่นะครับตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไร พันหนึ่งกระมงครับยกขึ้นเรือเลยครับ รบกวนด้วยนะครับ ยกขึ้นเรือไปแล้วนะครับโอ้ยกระมงกระมงครับ กระมงเขาว่ากระมงกระมงเขาว่าคือกระมงไซส์สวยนะครับตัวที่ห้าแล้วมั้งครับตัวนี้ นะครับปลดเองเลยนะครับเมาเรือก็อ้วกไปครับ นะครับ ตอนเจออะไรนะครับตาต้อม คิดว่าเป็นอะไรครับวิ่งไม่ยอมหยุด ทีนี้ก็เบรกแล้วก็กดกดกดเมื่อกี้ช่อนขึ้นไปแล้วนะครับหนึ่งตัว
เซลกูได้เบนเว้ยเซล
ไอเบนไอเบน เกี่ยวข้างไอเบนมาแล้วครับ โอ้ย
อะไรวะน่าจะไอช่อนน่ะ
โอ้ยทริปนี้เจอแต่เช้าครับสงสัยจะเจอทั้งวันอะกองเนี้ยหมายเด็ดครับ เข้าทุกรอบโดนทุกรอบนะครับ
อะไรวะขาวๆมาด้วยอะไรวะ
โฉมหรือเปล่าครับหรือว่าเกี่ยวข้างครับ
กระสุนปุ๋ย
อ่ามาแล้วครับบินมาแล้วครับเกี่ยวข้างครับ
ไม่กู้ด้วย
นะครับแกว่งครับแกว่งครับมาแล้วขาวเงาครับ เกี่ยว ลงแล้วครับ คำรามทั้งลำครับวันนี้ เหลือไต่รอดอยู่คนเดียว ครับพวงมาแล้วครับ ขาวครับมีปลาอะไรตามขึ้นมาด้วยนั่นน่ะ
เออมีคู่มาเว้ย น่าจะเป็น
นะครับ
ตะคอง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสละแล้วครับ สละเกี่ยวข้างครับ โอ้ยกระมงครับกระมงเกี่ยวข้างสละครับ เล่นสนักเลยเกี่ยวข้างโอเคครับรับรู้ทราบ ครับมาดูปลาในถังหน่อยครับ นะครับเช้านี้เก้าโมง ก็หลายตัวแล้วนับสิบนะครับนับสิบแล้วเก้าโมง สละกระมงสากครับ